นี่บรรยากาศก่อนจะเข้าหน้าเวทีนะ ก็มีรูปสัญลักษณ์ช้างนะผมเนาะ Sawasdee Seoul Thai Festival สองพันยี่สิบห้า ด้วยกันนะฮะนี่รูปช้างของเราโอ้โหพี่น้องดูดิ บรรยากาศคนเยอะนะ เราเดินโซน ของที่ระลึกนะครับ โซนขายของที่ระลึก อืม โอ้ยอยากได้เสื้อแบบสีขาว แบบไองานแบบเนี้ยเนี่ย สวัสดีโซแบบเนี้ย ว้าว มีอะไรให้ซื้อบ้าง อืม ผิวพรรณ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้น้ำพริก ว้าว น้ำพริกนะฮะ เอาหมดแล้ว เดินยังไม่ทันได้นี่เลย ไม่ทันได้นี่เลยฮะโอ้แต่บรรยากาศดีมากนะครับ วันนี้ เพราะว่าหนึ่งคือฝนมันตกมาเรียบร้อยแล้วก็แบบเย็นสบายมากเลย ตอนนี้อยู่หน้าเวทีแล้วนะผมอ่ะ ดูดิ ทุกคน ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะฮะ เสียงดังไปหมดเลย อุ้ยโซนนี้คนเยอะนะ เริ่มเยอะแล้วล่ะ ของที่ระลึกมีอะไรให้เอาเลยเว้ย เอาอะไรดีอ่ะทุกคนอันนี้คือใครมีความสามารถศิลปะต่างๆนะฮะ มาวาดได้เลย Amazing Thailand ดูดิ วาดเองเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบศิลปะก็ อันนี้ก็ โอ้โหเขียนกัน อย่าอย่าว่าแต่คนไทยที่ตื่นเต้นนะ คนเกาหลีก็ตื่นเต้นกว่า คนไทยด้วยซ้ำนะฮะ อันนี้เปิดทัวร์ครับแอร์เอเชีย อุ้ย นี่อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะครับ โอ้ กางเกงหมวกต่างๆนานา คือแบบอย่าได้อย่าได้เสื้อแบบของเจ้าของงานตรงเนี้ยมีไหม นะ นี่ฮะ เออ หมดแล้ว เออแป๊บเดียวเดินทั่วหมดแล้ว บรรยากาศงานเป็นไงคนเยอะปะ คนเยอะนะครับ
이렇게 부드럽 게
โอเคครับผมเนาะตอนนี้ <laughs> ผมเดินไปเดินมาก็ตอนนี้หน้าเวทีก็คือเปิดเรียบร้อยแล้วนะผมเนาะเราสามารถเดินเข้าไปชม
쪽에서 는 어,등 을 사용하 시면 서 마 사지 를 합니다.
ร้านค้าใกล้ๆได้เลยนะครับนี่ฮะตอนนี้กำลังนำเสนอ นวดแผนไทยของประเทศไทยนะฮะ
네, 챔피언 들은 보 통 스트레 칭 마사지 많이 하 시고 요.
ว้าว ข้างในซุ้มนะครับก็จะเป็นแบบ ของขายของกินเขามีนะ ร้านนี้เขาอะไรอ่ะดูดิต่อแถวถึงข้างหลังนู่นอ่ะ เออ นี่ฮะ